สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะกล่าวถึงความผิดฐานยักยอกครับ มาดูกันนะครับคำว่ายักยอกคือการครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นโดยเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปเป็นของตนโดยทุจริตนั่นเองครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบสอง วางหลักว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่นเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอกครับ เพื่อนๆสังเกตคำว่าครอบครองทรัพย์นะครับคำว่าครอบครองทรัพย์หมายถึงทรัพย์นั้นอยู่ในความดูแลของผู้ครอบครองตามสภาพความเป็นจริง ในบางกรณีนะครับผู้ครอบครองสามารถใช้สอยทรัพย์นั้นได้ด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจกันนะครับ แดงเป็นเจ้าของร้านขายสุนัขต้องเดินทางไปธุระต่างจังหวัดจึงมอบหมายให้เขียวซึ่งเป็นพนักงานขายคอยดูแลร้านในช่วงที่ตนไม่อยู่ เขียวขายสุนัขหนึ่งตัวให้ลูกค้าไปโดยไม่นำเงินให้แดงการกระทำของเขียวเป็นการเบียดบังทรัพย์ของแดงไปโดยทุจริตจึงมีความผิดฐานยักยอกครับ มาดูอีกตัวอย่างนะครับเขียวเป็นช่างตัดผ้าแต่ไม่มีหน้าร้านจึงนำชุดที่ตัดเสร็จแล้วไปฝากขายที่ร้านของเหลือง เหลืองขายชุดของเขียวไปให้แก่ลูกค้าแต่ไม่นำเงินมาให้เขียวพอเขียวทวงถามเหลืองกลับปฏิเสธว่าไม่เคยรับฝากไม่เคยขายการกระทำของเหลืองจึงเป็นความผิดฐานยักยอกครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ